มีทอดไหมพี่
นิดนึง หันหน้า เอียงตัวฝั่งนี้ อีกกลับมานิดนึงโอเคพอ พร้อม เอากล้องนะครับหนึ่งสองสามหันหน้าฝั่งนี้นิดนึงครับหันหน้าฝั่งนี้ นิดเดียวครับพี่กลับมานิดนึง โอเคพร้อมสวยครับมองกล้องนะหนึ่งสองสามขออีกรูปนึงครับ หนึ่งสองสามเรียบร้อย
ปิดแล้ว ซ้อนข้างหลัง
ตอนนี้น้องเอาไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว enter เล่นเฉยๆขอภาพ
อ๋อรู้แล้ว คือว่าพี่อยากบอก
โหลนึงเนาะ
ถ้าตัดสีเราได้
แล้วช่วงที่ไม่มีงานเนี่ยอ่าถ้างานที่ร้านเนี่ยเราต้องจ่ายเขาไหมหรือยังไงครับ
ก็ก็ต้องช่วยๆกันฮะตอนนี้เราต้องช่วยกันฮะให้ให้ดูแลกิจการให้ให้ไปไปได้ครับ
อืม ก็คือ ก็คือให้ผ่านช่วงนี้แหละเนาะ
ครับ ปัจจุบัน ปกติช่วงเดือนมีนาเมษาครับจะมีงานพวกงาน ถ่ายงานนอกสถานที่งานบวชงานแต่ง
ครับ
ปีที่ผ่านมาคือก็จะได้หลายหมื่นในช่วงนี้ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ จะบอกว่าแทบบอกว่าไม่มีเลยก็ได้ครับ ครับตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะปัจจุบันครับใช่ครับก็จะมีพวกที่มัดจำไว้มันก็มีฮะแต่ก็ต้องโดนเลื่อนไปครับ
อืม อ๋อ อืม
ก็งานที่เรา เหมือนจะได้เงินก็ปัจจุบันก็ไม่ได้แล้ว งานก็โดน cancel ทิ้งไปครับ
แล้วช่วงตอนนี้ นอกจากที่ไม่มีงานในเนี้ยตอนนี้ที่ร้านทำอะไรบ้างครับ
ร้านผมก็จะเป็นร้าน ถ่ายรูปแล้วก็จะมีงานป้ายด้วยครับปัจจุบันครับซึ่งซึ่งก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันครับป้ายไวนิลพวกอะไรเงี้ยฮะ ซึ่งปกติก็จะมีงานป้ายเกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ป้ายงานแต่งงานบวชปัจจุบันคือไม่มีเลยครับหน่วยงานต่างๆก็ไม่มีการจัดงาน
อืม
ป้ายก็ไม่มีฮะทำให้ผมก็ไม่มี งานป้ายเพิ่มไม่มีเลยฮะช่วงนี้ครับก็เลยเงียบๆไปเลยครับ ก็จะได้จากป้ายร้านค้า ต่างๆที่เขาสามารถที่จะทำป้ายขายของเขาได้ฮะแต่ป้ายประชุมโครงการต่างๆของหน่วยงานปัจจุบัน คือคือไม่มีนะฮะผลกระทบที่เกิดขึ้นณปัจจุบันครับ
ทีนี้ในช่วงที่เราไม่มีงานเนี่ยหนึ่งเราได้ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไรไหมครับ
โอ้โหปัจจุบันหนี้ก็เยอะเลยครับไหนจะค่ารถค่าบ้าน ค่าพนักงานที่ร้านอีกสามคนที่จะต้องจ่ายเขา
อืม เออ
นั่นแหละฮะรายรายรายรับก็ถือว่าน้อยลงไปเยอะ เทียบกับรายจ่ายก็ตอนนี้ก็ ลำบากเลยครับ
พยายาม ได้ลงกับเขาไหม
นี่กรอกกันแล้วครับ <laughs> รอรอรอตรวจสอบสิทธิ์อยู่ฮะ
อืม
ก็ก็หวังลึกๆไม่ได้ก็ดีครับถ้าไม่ได้ก็
หรือว่า ก็
คงเป็นภาระเราเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงฮะที่เราจะต้องหาเงินมาบริหารจัดการธุรกิจ
เออ
ให้ให้อยู่รอดครับ